อ้าววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพรรคก้าวไกลขับสสออกจากพรรคหนึ่งคนก็คือคุณแจ้สสปราจีนแล้วก็อีกคนหนึ่งคือคุณปูอัดสสฝั่งธนอันนี้ถูกตัดสิทธิ์ทุกอย่างภายในพรรคทั้งสองคนโดนข้อหาคุกคามทางเพศทีมงานตัวเองเรื่องราวรายละเอียดเป็นยังไงมาฟังลุงเรื่องราวมันมีมาตั้งนานแล้วนะเรื่องสสทางปราจีนน่ะได้เห็นหน้าได้รู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วเขาก็มีมาพูดแก้ตัวว่าเขาถูกใส่ร้ายอะไรยังไงเนี่ยนะแต่อีกคนหนึ่งเพิ่งมาได้ทราบชื่อได้รู้ชื่อเมื่อวานนี้เองลุงมาแล้วเรื่องราวรายละเอียดน่ะขยายให้ฟังหน่อยนะลุงอ้าวท่านผู้ฟังกับไอ้ฮอยมาฟังพร้อมกันสสปราจีนบุรีเนี่ยชื่อเล่นชื่อไก่แจ้ชื่อจริงชื่อวุฒิพงษ์ทองเหลาเขาเป็นนักกิจกรรมหรือว่าเรียกว่า เอ็น จี โอ ของทางภาคตะวันออกแบบชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักมากมายสสกรุงเทพก็ชื่อชัยยานพวานมั่นเพียงจิตชื่อแม่งเรียกยากชิบหายสสฝั่งธนทั้งสองคนถูกข้อหาคุกคามทางเพศแบบมีการแชทไลน์มีถูกเนื้อต้องตัวแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาได้สื่อสารออกมาในลักษณะว่า sexual harassment อันนี้มันหมายความว่าไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะสมยอมหรือไม่ก็ตามถ้าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหมายถึงว่าตำแหน่งในพรรคเนี่ยต่ำกว่าแล้วคุณใช้อำนาจที่สูงกว่าเนี่ยไปทำให้เขาเกรงใจหรือเขาไม่กล้าพูดเนี่ยไปล่วงละเมิดเขาแม้แต่กระทั่งคำพูดเนี่ยมันก็มีความผิดแล้วมันก็มีความผิดไปตามลำดับไม่ต้องถึงกับไปจมจืนอะไรเขานะแค่คุณไปล่วงละเมิดเขาเนี่ยก็มีความผิดแล้วส่วนสสปราจีนคุณไก่แจ้เนี่ยถูกขับออกต้องไปหาพรรคใหม่ภายในสามสิบวันถ้าหาพรรคใหม่ไม่ได้ก็จะหลุดจากตำแหน่งสสส่วนคุณชัยยาพวานไม่ได้ถูกขับออกแต่ว่าถูกตัดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการหรือสิทธิต่างๆที่จะได้ประโยชน์จากพรรคเนี่ยจะไม่ได้สิทธิ์อะไรทั้งสิ้นซึ่งทางพรรคคุณชัยธวัฒน์ได้ออกมาบอกว่าถ้าคุณชัยยาพวานเนี่ยออกมาขอโทษทั้งขอโทษสังคมทั้งขอโทษผู้ที่ถูกกระทำแล้วก็ชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ผู้ถูกกระทำอ่ะเขาเรียกร้องแล้วตรงเนี้ยพรรคก็จะดูอีกทีนึงว่าจะขอโทษในลักษณะไหนชดเชยในลักษณะไหนส่วนสสไก่แจ้นี่เขาไม่ยอมเลยเขาบอกว่าเป็นถูกดิสเครดิตแล้วก็ถูกพรรคเนี่ยตัดสินอย่างไม่ยุติธรรม <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปล่วงละเมิดถึงขนาดจมจืนอะไรเขาเพียงแต่เพียงแต่ว่าพูดกันแชทกันในทางที่มันสิบแปดบวกเท่านั้นเองตรงเนี้ยสำหรับพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าคุกคามทางเพศเรียบร้อยแล้ว sexual harassment เรียบร้อยแล้วมันไม่ต้องไปถึงขนาดไปล่วงละเมิดอะไรลึกซึ้งเพียงแต่ว่าคุณใช้คำพูดใช้วิธีวิธีพูดจาหยาบโลนแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็เข้าข่ายเรียบร้อยแล้วคุณจะมาปฏิเสธไม่ได้แล้วคุณไก่แจ้ <laughs> คุณ คุณต้องเข้าใจว่ามาตรฐานของพรรคแล้วก็สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยมันจะทำให้สังคมเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงขึ้นแต่คุณกลับจะเอาให้ได้ตามใจของคุณต้องให้ถึงขนาดตัดสินในในชั้นศาลหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็คือสิทธิ์ของเขาอันนี้เขาคงต้องไปหาพรรคใหม่อยู่แล้วที่สำคัญสสไก่แจ้เนี่ยเขาก็โยงไปถึงว่าเขากำลังตรวจสอบเรื่องราวต่างๆในภายในจังหวัดของเขาอยู่แล้วเขาก็เลยถูกขบวนการกลั่นแกล้งไอ้ตรงเนี้ยนะขบวนการกลั่นแกล้งไม่มีใครมากลั่นแกล้งนิ้วมือคุณให้คุณไปแชทอะไรลามกสิบแปดบวกแบบนั้นคุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณทำคุณจะไปเบี่ยงเบนแบบนี้ไม่ได้ยิ่งดิ้นยิ่งแย่ภาพพจน์ในสายตาของประชาชนที่มองคุณเนี่ยยิ่งยิ่งแย่ขึ้นไปอีกแล้วยังจะมาอ้างต่อว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเป็นปีแล้วทำไมเพิ่งจะมาเป็นข่าว <laughs> คนเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นมาปีหรือสองปีอ่ะมันเป็นความจริงหรือเปล่าเท่านั้นจะมาหาว่าใครเขาใส่ร้ายเรา <laughs> ใครใส่ร้ายต้องเรียกว่าความเท็จแต่ถ้ามันคือความจริงเกิดขึ้นจริงไม่ได้ถูกใส่ร้ายเพียงแต่ว่ามันออกมาช้าเท่านั้นเองส่วนคุณปูอัดเนี่ยฝ่ายกฎหมายของพรรคคุณณัฐวุฒิเขาออกมาบอกแล้วสิ่งที่คุณทำกับคนอื่นเนี่ยมันมากกว่าที่สื่อสารออกมาให้ประชาชนเข้าใจเพราะฉะนั้นคุณสมควรจะถูกขับออกแต่ครั้นี้ด้วยมติพรรคเนี่ยมันไม่ถึงสามในสี่เพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะต้องลาออกหรือไม่เพราะว่าความรับผิดชอบของคนที่มีอยู่ในพรรคเนี่ยมันจะต้องสูงส่งอย่างตอนนั้นคุณที่เขาเมาแล้วขับเนี่ยยังไม่ทันจะมีใครตัดสินยังไม่ทันจะเลยเขาชิงลาออกเลยไอ้นี่คือสุดยอดของความรับผิดชอบเรื่องนี้นะสังคมภายนอกเขาก็รู้สึกว่าหลายคนบอกเอ้าแค่ขับออกแค่ตัดสิทธิ์แล้วอย่างเงี้ยมันอ่อนเกินไปไหมแล้วก็ล่าช้าไปไหมอะลุงอ้าวกับพรรคการเมืองนะเว้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ศาลก็หนักสุดก็คือขับออกนี่ก็คือสุดยอดแล้วส่วนเขาจะลาออกหรือไม่มันก็อยู่ที่สำนึกของเขาส่วนไอ้ปูอัดเนี่ยชัยยาภวาเนี่ย <laughs> ที่ไม่ได้ขับออกเพราะว่าคะแนนมันไม่ถึงมันไม่ถึงสามในสี่ที่เขามาประชุมวันนั้นวันนั้นมันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วมันได้แค่หนึ่งร้อยหกคนก็เลยสงสัยแล้วแต่ไอ้สิบสี่คนเนี่ยเป็นใครอ่ะมีคนตั้งข้อสงสัยต่อ <laughs> ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าคนที่เขาสงสัยอยากได้ความมาตรฐานจากพรรคก้าวไกลเขาก็สงสัยเรื่องนี้สสที่อยู่ในพรรคก้าวไกลที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็ออกมาแบนกันใหญ่แบบเนี้ยเขาต้องทวงศักดิ์ศรีของผู้หญิงแล้วตอนเนี้ยจะทำยังไงกันต่อล่ะมีใครมั่งอ่ะลุงคนนี้เลยชัดเจนตรงไปตรงมาคุณรัชนกศรีนอกสสฝั่งธนฝั่งเดียวกันกับชัยยมพวาอยู่ฝั่งธนเหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าเขาโหวตให้ขับออกทั้งสองคนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาทนเห็นสิ่งนี้ไม่ได้คุณรัชนกบอกว่าสสญี่ปุ่นเนี่ยเมาแล้วก็มาอภิปรายในสภาเนี่ยแบบไม่ทันแล้วก็ถูกทักท้วงไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าต้องขับออกเขารู้สึกตัวทีหลังปุ๊บเขาลาออกทันทีแล้วพรรคก้าวไกลก็มีตัวอย่างความรับผิดชอบสูงมาทีแล้วคือเมาแล้วขับคุณสส นทีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์นั่นน่ะเออปุ๊บมีปัญหาปุ๊บเขาลาออกปั๊บแบบนี้แหละคือมาตรฐานคุณคุณรัชนกก็เลยบอกว่าเอ้ยมาตรฐานสูงขนาดนี้ตอนนั้นน่ะโอเคเลยนับถือน้ำใจของกรรมการบริหารพรรคแล้วก็สสคือความสำคัญมันอยู่ที่สสเขาลาออกด้วยตัวเขาเองส่วนไอ้สสสองคนเนี่ยคนหนึ่งถูกขับโอเคแล้วอีกคนนึงอ่ะแค่ตัดสิทธิ์อ่ะไอ้ปูอัดเนี่ยแค่ตัดสิทธิ์แบบเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วสำนึกของสสน่ะที่จะลาออกก็ยังไม่มีแล้วแถมยังมาประกาศต่อหน้าสาธารณชนบอกว่าไม่มีความผิดยังไม่ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำแสดงว่ายังไม่เข้าใจคำว่าคุกคามทางเพศได้ดีพอต้องไปอบรมสั่งสอนใหม่อืมคุณไอซ์บอกว่าจะงดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับพรรคจนกว่าสถานการณ์ของไอ้ปูอัดเนี่ยมันจะคลี่คลายหมายถึงว่าจะขอโทษแบบไหนรับผิดชอบต่อผู้ถูกกระทำของเขาแบบไหนข้อแล้วการลาป่วยของคุณรัชนกบอกว่าต้องลาป่วยข้อหาบาดเจ็บในหลักการแม้ข้อหานี่บาดลึกในหัวใจจริงๆคุณช่อก็ออกมาโพสต์นะบอกว่าเก็บไว้ต้องนานแล้วสังเกตต้องนานคอยติดตามว่าพรรคก้าวไกลจะแก้ปัญหานี้ยังไงสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลก็แก้ปัญหาได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละขอนับถือกรรมการแล้วก็สสในพรรคก้าวไกลแต่ว่าช้าไปหน่อยนะที่สำคัญเนี่ยสสปูอัดเนี่ยสมควรที่จะลาออกนะเพราะว่าความรับผิดชอบมันต้องมีความรับผิดชอบต่อพรรคมันต้องมีความรับผิดชอบต่อประชาชนมันต้องมีพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคคนนี้แซ่บสุดครับสกก้าวไกลคุณเนิร์ดพัชราพรบอกเลยบอกว่าหน้าด้านไม่มีความละอายแก่ใจเป็นคนให้ได้ก่อนค่อยมาเป็นสสปูอัดมีสำนึกถึงคำพูดคำนี้ของผู้หญิงบ้างไหมวะผู้หญิงอ่ะเขาพูดถึงแกเนี่ยสำนึกควรมีให้มากกว่านี้แล้วก็บรรดาสสหญิงของพรรคก้าวไกลหลายๆคนเนี่ยก็พูดในลักษณะเดียวกันแบบนี้แล้วก็เอาโปรไฟล์เนี่ยเป็นสีดำเลยคือไว้ทุกข์กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับสสปูอัด ลุงสสทั้งสองคนเนี่ยนะทำให้นึกถึงหนังเรื่องนึงที่คุณก้องสหรัฐเล่นแล้วก็มีคนเอาภาพลุงตู่เอามาใส่แล้วก็เอาคำพูดนี้มาใส่มันมีใจความว่ากูไม่ออกถ้าออกกูจะเอาอะไรแดก เออเขาไม่ออกทั้งสองคนจริงๆด้วยเราเว้ยแต่ครั้นี้ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไอ้คุณวุฒิพงษ์เนี่ยต้องไปหาพรรคสังกัดให้ได้ภายในสามสิบวันแล้วที่พรรคที่เขาไม่มีสสแต่ยังดำรงสถานะเป็นพรรคอยู่ก็ไปสังกัดเขาได้นะเว้ยไอ้ตรงเนี้ยเออแพงอาจจะมีพรรคที่อยากจะมีสสในมือยอมรับก็ได้แต่พรรคที่มีสสอยู่แล้วเนี่ยเขาคงละอายไม่กล้ารับหรอกว่ะ <laughs> ส่วนอีกคนนึงนี่นะไอ้สสปูอัดเนี่ยจะทนแรงกดดันของสังคมแล้วก็ของคนในพรรคได้ไหมถ้าเป็นเป็นคุณแล้วก็เป็นผมหรือเป็นใครก็แล้วแต่แม่งเจอกดดันขนาดนี้จะกล้าสู้หน้ากับใครเขาได้วะความละอายใจไม่มีแต่เห็นข่าวเขาบอกว่าเขายังไม่รู้สึกสำนึกผิดเขายังคิดว่าเขาไม่ผิดอยู่แบบนี้นะหนาเกินไปหรือเปล่าวะความกดดันก็จะอยู่ที่ปูอัดแล้วก็พรรคก็พลอยติดร่างแหแรงกดดันนี้ไปด้วยเห็นไอ้พรรคไอ้แลพวก เอฟ ซี เพื่อไทยไอ้เขาจะมาสีดาลุยไฟกันอีกแล้วที่พรรคก้าวไกลถามว่า ส สิบสี่คนที่ไปโหวตรับรองไอ้ปูอัดเนี่ยมันเป็นใครอาหาเรื่องดิไอ้ปูอัดมึงลาออกสักทีดิวะผมขอยืนยันตรงนี้นะครับในสิ่งที่ผู้ร้องทุกกรณีนะครับผมไม่มีความผิดจริงๆครับโดยเฉพาะเรื่องคุกคามทางเพศนะครับโดยท้ายที่สุดนะครับผมก็ขอให้ไปเป็นเรื่องของกกตเพราะว่ามีผู้ไปร้องกกตแล้วนะครับถ้ากกตตัดสินว่าผิดผมก็จะยอมรับผิดครับ ผิดอะไรก็รู้อยู่แก่ใจคนในพรรคเขาก็รู้อยู่เขาไม่อยากจะมาเปิดมากอ่ะคุณณัฐวุฒิออกมาพูดแล้วสสปูอัดเหลือคำบรรยายสมัยหน้านะแย่แน่แต่ไม่ต้องแย่สมัยหน้าก็ไม่เหลือแล้วปูอัดเอ้ยบอกตรงๆนะดูสีหน้าแล้วก็แววตาของไอ้สสปูอัดตอนที่มาให้สัมภาษณ์นี่รู้ถึงความล็อกแลกไม่มีความจริงใจในการสื่อสารเลยแววตาอะไรต่างๆนี่แบบหลบตรงนู้นทีตรงนี้ทีแย่แย่แย่โง่เฮงไม่ดีนะแกเนี่ย ได้ข่าวว่าคุณไอติมเนี่ยซวยไปด้วยเลยเพราะว่าดันไปรู้จักกับไอ้สสปูอัดเนี่ยมาก่อนเขาก็หาว่าคุณไอติมเนี่ยแหละเป็นคนที่ไปหาล็อบบี้ให้คนมาช่วยออกเสียงสนับสนุนไอ้ปูอัดเนี่ยให้มันไม่ต้องถูกตัดสิทธิ์ไม่ต้องถูกขับออกจากพรรคจริงไหมอะลุงคุณไอติมเขาก็ได้ออกมาบอกเปิดเผยเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการโหวตเนี่ยมันเป็นมติลับแต่เขาบอกขอบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วเขาขับทั้งสองคนออกจากพรรคเพราะว่าความผิดของเขาเนี่ยมันชัดเจนซะยิ่งกว่าชัดแบบนี้จะให้ไปรับรองเขาได้ยังไงเพื่อนเพื่อนทุกคนเชื่อไหมว่าคุณไอติมพูดจริงแต่สำหรับลุงนะลุงเชื่อนะคุณไอติมเนี่ยแววตาคำพูดของเขาเนี่ยทุกครั้งที่พูดออกมาเนี่ยมันสื่อสารถึง inner ความจริงใจออกมาได้ชัดเจนลุงอยากจะรู้ว่าต่างประเทศเนี่ยเวลาเขามีกรณีแบบเนี้ยเขาทำยังไงกันบ้างอะลุงทางประเทศเนี่ยส่วนมากเขาจะลาออกนะเว้ยมีแต่ประเทศไทยนี่แหละทั้งสสทั้งอะไรหลายๆอย่างพรรคอื่นๆเนี่ยนะไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอยากจะอยู่เพื่อจะทดสอบว่าเขาเนี่ยเป็นคนจริงไม่ผิดจริงแม่งอยู่ต่อแต่ของสิงคโปร์เนี่ยเขาลาออกเลยนะมึงคนนี้เลยนีออนเปเรล่ากับนิโคเซียเนี่ยเป็นสมาชิกแรงงานของสิงคโปร์เป็นพรรคฝ่ายค้านอันดับหนึ่งเหมือนกับพรรคก้าวไกลแบบเนี้ยเขาไปจับมือกันไปกินข้าวกันแล้วถูกนักข่าวแอบถ่ายไปไปมามาสุดท้ายแล้วก็ยอมรับบอกว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทั้งคู่ทำไงล่ะต้องลาออกไม่ต้องรอสอบสวนนี่คือสำนึกของสสด้วยตัวเองเลยที่อังกฤษก็มีเขาชื่อแดเมียนเกรย์เป็นเพื่อนของเทริซาเมย์อดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษไอ้แต่คนนี้โดนจับได้ว่าครอบครองสื่อลามกในอินเทอร์เน็ตเฮ้ยมึงเป็นเจ้าของพรฮับหรือเปล่าวะสุดท้ายก็แล้วเขาก็ต้องลาออกเว้ยหรือจะเอาที่นี่เลยเจ้าแห่งการลาออกประเทศอะไรรู้ไหมญี่ปุ่นครับความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วของประเทศนี้เขาชื่อริวชิโยเนยามะ ชื่อเพลงอ่านยากผู้ว่าราชการจังหวัดนิกิงาตะของญี่ปุ่นถูกจับได้ว่าซื้อบริการทางเพศซื้อบริการทางเพศนักศึกษาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะพอโดนจับได้ปุ๊บเขาก็ลาออกทันทีเลยไม่ต้องรอสอบสวนอันนี้คือยอมรับไม่เหมือนกับไอ้คุณอะไรคุณไก่แจ้แหมบอกว่าเรื่องเกิดมาเป็นปีกว่าแล้วทำไมเพิ่งจะมาเป็นเรื่องเอ้ามึงคือเรื่องจริงคือความจริงที่เคยเกิดขึ้นมันก็ต้องยอมรับแบบนี้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะมาตรฐานที่เคยสูงสำหรับคนที่มีสำนึกอย่างคุณนทีพัฒน์ไม่จำเป็นต้องลาออกเพราะว่ายังไม่มีการสอบสวนยังไม่มีอะไรแต่เขาลาออกแต่ไอ้สองคนเนี่ยนะมึงสมควรจะลาออกจังสึกบอกว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะให้ออกจะมาขับเขาออกได้ยังไงความรับผิดชอบต่ำลุงแล้วถ้ามาตรฐานของก้าวไกลอ่ะถ้าลุงเป็นสมาชิกพรรคหรือเป็นกรรมการเป็นสสลุงจะโหวตยังไงอ่ะแม่มึงมาถามกูได้ไงวะกูเป็นผู้รักความยุติธรรมกูเนี่ยคือเปาบุ้นจิ้นอยู่แล้วกูก็โหวตให้แม่งออกทั้งสองคนจริงวะแล้วท่านผู้ชมอ่ะเห็นด้วยไหมเหมือนกันกับลุงไหมว่าไอ้สองคนเนี่ยมันต้องสมควรที่จะถูกโหวตออกความผิดชัดเจนขนาดนี้มันยังหน้ามึนบอกว่าไม่ผิดไม่ผิดเพราะถ้าทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยพรรคก็จะได้ความเชื่อถือและก็ความศรัทธากลับมาเพราะว่าช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยโหอายเขาชิบหายเลยไอ้พวกที่เขาฝ่ายตรงข้ามที่เขาเป็นนางแบกอะไรพวกนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อพรรคพรรคก้าวไกลแม่งเปลี่ยนเป็นพรรคก้าวกามไอ้บ้าเอ้ย เมื่อไหร่จะหลุดพ้นบ่วงกรรมตรงนี้ใช่ไหมเราไปเรียกเขาว่าตบัดสัตว์เขาก็เถียงใหญ่ไม่ตบัดสัตว์ไม่กลืนเลือดต้องอยู่กับความเป็นจริงเพราะแม่งมันบอกว่าเราว่าพรรคก้าวกามแม่งเอ้ยเมื่อไหร่จะมีมติพรรคออกมาสักทีนึงเอาจะได้หลุดพ้นกันสักทีสิ่งที่สังคมคาดหวังกับพรรคก้าวไกลเพราะว่าพรรคก้าวไกลตั้งมาตรฐานไว้สูงเพื่อให้พรรคการเมืองเก่าๆพวกผู้ใหญ่ที่ทำอะไรไม่ลุ่มลุ่มล่ำล่ามจะต้องมาดูมาตรฐานของพรรคก้าวไกลแล้วมาตรฐานนั้นมันก็ทำให้เกิดวิกฤตปัญหาต่อพรรคก้าวไกลแต่วิกฤตนี้ก็คือโอกาสที่จะได้ชี้แจงแล้วก็จะได้สร้างมาตรฐานให้ชัดเจนยิ่งขึ้นสสทั้งสองท่านสมควรที่จะมีจิตสำนึกที่ว่าจะลาออกหรือไม่ก็อยู่ที่ท่านแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเห็นว่ายังไงสมควรจะลาออกไหมทั้งสองคนนี้หรือว่าเห็นด้วยว่าเขาอยู่ต่อได้ไม่ต้องลาออกฮะมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันที่สำคัญนะมาตรฐานสูงเนี่ยมันจะพูดยังไงก็ได้ทุกพรรคการเมืองนโยบายที่ดีจะพูดยังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะทำได้หรือเปล่าพรรคก้าวไกลต้องพิสูจน์ตรงนี้พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคและคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ